ตีตัวเลิกเลิกเลย
ไปจ้าจะไปเก็บหอยแมงภู่กันค่ะ นี่ ชมบรรยากาศไปด้วยเลยนะจ๊ะ
อืม
<laughs> มีคนขับคนสวย
สวัสดีค่ะ
ไปจ้า ซิ่งมาก
ซิ่ง ซิ่งมากเดี๋ยวดูขอ จับความเร็ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องพี่น้องน้องทะเลคือเก่าจ้ามื้อนี้ มากันสองคนจ้าสองสาวค่ะ ไปเล่นกันน้ำตาเนาะมองเก้าค่ะบางทีเก็บมาก่อนนี่เนาะจ้าเนาะ ไปจ้า
ก็สวัสดีกันเลยนะคะ
สวยดูสิบรรยากาศเนี่ยมันแรงจ้ะตอนนี้เวลากี่โมงฮะ
ประมาณสัก
ยามมื้อแรงจีจะพาพี่น้องมาเบิงจ้ะ พาพี่เข้ามาดูค่ะจีมาหลายเทื่อแล้วเนาะพี่น้อง จะพาพี่เพิ่นมาจ้ะ โอ้ย ดูค่ะดูหอยหอยหอย หอยจะหอยพี่เพิ่นเอาหอยอันนั้น หอย นางรมมาฝากบักหลายหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาพาพี่เพิ่นมาเก็บหอยแครงหอยไม่ใช่หอยแครงหอยแมงภู่จ้ะ เยอะเยอะเยอะ เราจะเก็บไปกินหน่อยนึง เอาไปบ่หลายจ้ะเอาไปซิมเบิ่งก่อนพี่น้อง ไปซิมเบิ่งก่อนน้ำมันจะขึ้นแล้วจ้ะ ลองดู อู้ น้ำจะขึ้นแล้ว นี่พี่น้อง ตอนนั้นมันสิเห็นหอยพูดเลยจ้ะ น้ำจะขึ้นแล้วจ้าดูข้างล่างมีแต่หอย หอยหอยหอย ดู สุสานหอย
โอ้โหอะไรมันขนาดนี้
หอย
ได้มาเห็นบ้างแล้วค่ะโอ้โห
หอยหอยหอย
ดูสิ
เดินไปโขดหอยนั่นนี่
นี่ โอ้โห ตระกูลหอย
หอยเอาเก็บที่ไหนกันเรา
จะเห็นแต่น้องตีเก็บตอนนี้ได้เก็บเองแล้วจ้ะ
มาเก็บแถวนี้แหละ เอาไปแค่ชิมเนาะ
เอาไปก็กินจ้ะ
ไปแค่ชิมจ้า
ไปกินกับไอ้นี่
กินกับส้มตำ ไม่ใส่ถุงมืออีก
จ้ะ ที่กลัวมันบาดเลยจ้ะ
ใส่เอาพี่ใส่เหรอ สวยเด้ นี่ หาเลือกเอาสวยๆมัน
จ้ะ
ดอกไม่สวยแล้วก็ไม่เอา นี่ดอกใหญ่ๆจ้ะ ใหญ่ๆเป้งๆ
อือหือเยอะมาก
เยอะๆ นี่ เล็บแดงต่างหากพี่น้องเอ้ย เล็บแดงๆเอา
เลี้ยงตีเก็บเต็มก่อน
<laughs> รออยู่ รอพี่มาเก็บอยู่ <laughs>
มือมันขาด
ถุงมือขาดเหรอ มันไม่หนา
ไม่หนา
มันไม่หนา
แต่ทำงานน่าจะทำให้ดีๆนะ
เอาเก็บเก็บ นี่เยอะๆ ตั้งเก็บเลย
ตั้งกี่วะ
เดี๋ยวโทรศัพท์มันจะร่วง
มันจะ
น้ำเค็มนะคะ
นี่จ้ะ
เยอะเนาะ
สวยๆเยอะมาก
เอา ช่วยมันเด้อ
จ้ะ
ตัวที่มันอันติดเราไม่เอา
จ้ะ
บ้านตีไม่มีอันนั้น มันไม่มีอันนี้ไหม อะไรนะ กุ้งไหม
ไม่มีเลยนะ
กุ้ง
กุ้งเหรอที่ว่าพี่ช้อนน่ะนะ
อือฮะ
อ้าว
หนูหาไม่เป็น
หนูต้องลงไปช้อนค่ะ
มันไม่มีที่ช้อนด้วย
โอ้โอเค เดี๋ยวพี่เอามานะเที่ยวหน้า
ไม่ หนูไม่เคยเห็นมันมีนะ ดอกเล็กๆ ซ้อนจ้ะ
พี่ว่ามันมีแต่ว่าเราไม่รู้จัก
เราไม่รู้เนาะ น่าจะมีแหละ
คนเซียนเยอะ
สวย
อย่างเงี้ยโอเค
เออ นั่นแหละ อย่างนั้นแหละ เอาอันโตโตโต
ขอบคุณนะคะ
เห็นแต่หนูเก็บใช่ไหม <laughs> เพิ่งมาเห็นจริงๆใช่ไหม
ใช่ได้มาเก็บเองละ
พี่ถ่ายอย่างนี้เลย พี่ถ่ายนั่งแล้วก็ถ่ายแบบนี้
พี่เห็นน้องตี ใช่ใช่
จะได้แบบ feel
พี่เห็นน้องตีเก็บโอ้
feel แบบ
มันฟิลขนาด
สวยๆ โอ้ดูสิพี่น้อง เนี่ย
ดูดิมันเยอะขนาด
ยาวตัวใหญ่ๆใหญ่ อย่าหัวซักลงนะ
ดูหอย
ใหญ่ๆ ไม่รู้จะเอาไหนดี
เนาะ
แถวบ้านพี่หอยอันนี้ก็เยอะ หอยนางรมอ่ะ
จ้ะ
หนูอยากไปเด้
โอ้ยมันไม่ค่อยจะมีแล้วจ้ะน้องตีคนมันเก็บเยอะ
เหรอ เขาห้ามไหม
ไม่ห้ามจ้ะ
ไม่ห้ามเหรอ
เขาให้เก็บแต่ขาแต่ว่าคนเอาไปเก็บไว้หอยมันโตไม่ทัน
อือฮึ
เห็นไหมที่พี่เอามา ไม่สวยแล้วน่ะ
แต่ที่จริงมัน
ถ้าตัวสวยๆสวยกว่านี้
เหรอ อันนี้เขาก็ไม่ห้าม เก็บได้เลย
จ้ะ
เพราะเขาก็ไม่ค่อยกินกันอยู่แล้วฝรั่ง
ใช่ไหม
มีแต่เรานี่แหละ <laughs>
แต่นอร์เวย์นี่เป็นดงของเขาเลยนะ
เออ
ดงเห็ดเลย
ที่จริงมันก็มีทุกที่แหละ หนูว่านะ
อือหือเห็ด โอ้
เห็ดที่ไหนล่ะไม่ใช่
ยเอ้ย
<laughs>
หอย
โอ้ย
จะพูด
เก็บเห็ดก็ได้เห็ดแล้ว เก็บหอยก็ได้เห็ดแล้วทีนี้
เอาแล้วว่าตอนนั้นน้องตีอันนี้น้องพรแล้ว
<laughs> เก็บหอยก็ได้เห็ด
ดอกไม้สวยมาก
เออ เห็นเห็ดเห็น
เขาจะบอกว่าเห็ดสวย
เออ
ดอกไม้เต็มสวยเลย
ดอกไม้สวยมาก มันอ้วนจ้ะ ดูสิ ตัวอะไรเนี่ย
โอ้โห
นี่ดูสินะ เจลลี่ อันนี้ค่ะปลากระพงพี่น้อง
โอ้ โหตะปูหน่วย
ปลากระพงจ้ะดูสิ
อยู่ตรงนี้หมดเลย
ปลากระพง
คนที่โลกเขามาเก็บกินแล้วเหรอ
ใครอ่ะ
พี่
มีแต่พี่นี่ละมั้ง
เดี๋ยวนะ เขาไม่มาเก็บไว้เหรอ
บอเขาไม่เก็บ
อ๋อ
พี่ก้อยแกก็ไม่เก็บ
คนไม่ได้อยู่ทะเลนะ
บอกแกสงสาร แกสงสาร แกว่าเก็บไปทำไมสงสาร
ของกินไม่เป็นไรเอาแค่เราเอาแค่ของ
เราแค่ไปกิน อันนี้เราก็เก็บไปกินนะคะ
กิน
เราไม่เอาเยอะ
ใช่
เราต้องลองชิมก่อนเนาะ
ใช่จ้ะ
ทำซีฟู้ดพี่น้อง
นั่นเอาไปกินกับส้มตำนะคะ
แซ่บๆนั่นแหละ โอ้ ทำซีฟู้ดน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมาก แล้วก็ทอดอันนี้นะ ทอด เห็ดผึ้งหวานเนาะ
จ้ะ
พูดมา
ซุปแป้งทอด
เราจะได้อยู่กันสองสาว ผู้บ่าวเขาจะไปเที่ยว
ผู้บ่าวจะไปเที่ยวกันนะคะ
เราก็จะหาเมนูกินค่ะ
อุ้ย ผู้บ่าวจะไปเที่ยวค้างหาผู้หญิงแล้ว <laughs> พูดไป
ผู้บ่าวเขาจะไปเที่ยว
ก็จะไปทำงานกันนะคะ
เราก็จะ ถือโอกาส
คุณจอนก็ติดไปกับเขาด้วย
<laughs> โดนหิ้วปีก
คุณจอน โดนหิ้วปีกไปด้วย
<laughs> โดนหิ้วปีกไปด้วยเลย
เขาจะไปทำอะไรนะหลังคาเหรอ
เขาจะทำหลังคาเขาไปซ่อมหลังคาให้
อ๋อ ซ่อมหลังคา
พ่ออันนี้เขา
คนที่เอื้อยเช่าบ้านอยู่นะคะ
นั่นแหละ
จะไปซ่อมหลังคาให้พ่อเขา เลยคุณจอนก็ติดไป
<laughs> เอาไปด้วย <laughs> เอาไปด้วยเลย
กับเขาด้วย
นี่จ้ะ อันนี้ก็มีปูนะ เก็บปูไปดอง
จ้ะ
ส้มตำเลย
น้องตีเก็บยังไงปู
ไม่เอาหรอกมันเล็ก นี่เด้อยู่ข้าง
อ๋อจีจับเอาเลยเหรอ
อันนี้ แต่หนูดูก่อนมันมีไหม ผู้ชายหนูชอบมาจับ
อ๋อต้องเปิดมันใช่ไหม
แต่มันตัวไม่ใหญ่หรอก ตัวเล็กๆ สุสานหอย เยอะมาก
นี่มันเป็นภาษานู่นไปข้างหน้า
นู่นน้ำมันขึ้นแล้วพี่น้อง
จ้ะ
เห็นปะ
เรื่องขึ้น
น้ำเริ่มขึ้นละ
สุสานห้อยสุสานห้อย
เมื่อก่อนหนูก็เก็บสาหร่ายตรงนี้แหละ ดูสิพี่น้อง
ไม่ได้นะ
อ่ะฮะ ข้างล่างนี่
เราไม่มีอะไรทำ
มีแต่หอย
สานห้อย
ดูสาหร่ายก่อน สาหร่ายนั้นไม่มีที่หนูเก็บ มันไม่มี
มันไม่ เก็บนะคะไม่ใช่ต้องเก็บเลย ลานตาไม่รู้จะไปทางไหนเลย
เยอะไปหมดเลย หาหน่วยมันบ่มีอันนี้ติดพี่น้อง หาหน่วยที่มันบ่มี ตัวนี้ติดจ้ะ เดี๋ยวเอาไปล้างกันก่อนเข้าบ้านจ้ะ เอาน้ำไปแช่ไว้ คืนหนึ่งก่อนจ้ะ
เราก็เอาน้ำในทะเลน่ะ
นั่นแหละ ใช่ แล้วก็ล้างทำความสะอาดไปเลยจากบ้านเลย
พรุ่งนี้ก็
วันนี้ก็ลองชิมดูสิ
ไม่ใช่ไม่ดีมั้งน้ำทะเล
ฮะ จริงเหรอ
เพราะว่าเขาบอกว่าน้ำมันนี่
อ๋อ ใช่
เราไปเอาน้ำ
อืม แล้วก็แกะจ้ะ เยอะไปหมด
ย้ายมาอยู่นี่เลย
มาอยู่ด้วยกัน จะได้มีคนพาขับเข้าป่า
ย้ายมาอยู่นี่เลย
จะได้มีคนพาเข้าป่าทุกวัน ไปเดี๋ยวไปล้างกันค่ะพี่น้อง ฮึบ ฮึบ นี่จ้ะ ตรงนี้ ตรงนี้
มันเป็นถิ่นมัน
สวีเดนมันมีเยอะขนาดนี้ไหม
อะไรคะ
นี่แหละหอยแมลงภู่นี่มีไหม
สวีเดนหรือเดนมาร์ก
เอ้ยเดนมาร์ก
ไม่มีค่ะ
จริงเหรอ
แบบนี้ไม่เคยเจอนะคะ
จริงเหรอ
จ้ะพี่ไม่เคยเจอมัน
อืม
อีสานเลย มันเยอะไปหมดเลย
มันเยอะไม่รู้จะเก็บอันไหนแหละ โหเสียงนก นกทักทาย นี่ป้าจ้ะไปล้างกันเนาะ จ้าพี่น้องเขาจะพานกลับบ้านแล้วค่ะเนาะค่ะเนาะเขาได้มาพอกินละจ้ะเอาไปเสี่ยมเบิงก่อนจักหน่อย เนาะจ้ะเนาะ ว่ามันจะเนี่ย จิตท้องเสียบ่นะจ๊ะ นะคะพรคลิปหน้าจ้าพอพี่น้องก็ไลค์กดแชร์นะเด้อจ้าเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจการให้คลิปนี้ กันเนาะค่ะคลิปนี้ที่ขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ พาไปดูนี่ก่อนแป๊บนึงแล้วพาเบิ่งนี่ก่อนจ้ะ ดูสิลูกอันนี้
โอ้ดูดูดู
ฮะ ดูพี่น้อง ลุบลุบลุบ สวยเนาะ
เออใช่สวย
มันกินได้ไหมได้นูได้ได้ได้
ต้องเอาไปทำนี่
เราทำแจม นี่จ้ะ
สวยมาก
ลูกไอ้ ลูก
กุหลาบ
กุหลาบ กุหลาบป่า
กุหลาบ
มันไม่สุกมันยังไม่สุก
กินดิบได้เหรอ
ฮะ กินได้ มันยังไม่สุกนะ
ปาด